สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า BTS วงเวียนใหญ่นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆเดินจากสถานีรถไฟฟ้า BTS วงเวียนใหญ่ไปจนถึงสถานีรถไฟชานเมืองสายมหาชัย แม่กลองวงเวียนใหญ่นะครับ ขวามือนะครับก็มีจุดบริการด่วนมหานครเขตคลองสานนะฮะของสำนักงานเขตคลองสานนะครับ ที่นี่ก็เปิดให้บริการทุกวันนะฮะเปิดตั้งแต่ 10 โมงครึ่งถึง 6 โมงครึ่งเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็จะมีพักกลางวันนะฮะเวลาบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมงนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมาเร็วไปหน่อยนะฮะ ก็ยังไม่เปิดทำการนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการทำบัตรประชาชน คัดสำเนาบัตรและทะเบียนบ้านนะครับ ก็ไม่ต้องไปอที่สำนักงานเขตนะฮะเพราะว่าบางทีถ้าเราจะไปติดต่อทำบัตรประชาชน หรือว่าไปสำเนาทะเบียนบ้านที่สำนักงานเขตบางทีก็อาจจะต้องรอนานนะครับ มีแบบนี้ก็เป็นการดีนะฮะและที่สำคัญก็ใกล้รถไฟฟ้าด้วยเดินทางสะดวกนะครับ นั่งรถไฟฟ้ามาทำได้สบายสบายเลยนะฮะ ก็จะให้บริการ โดยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตคลองสานนะครับ อันนี้เป็น โมเดลจำลองนะฮะของสถานีรถไฟฟ้า BTS วงเวียนใหญ่นะฮะซึ่งเปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี 2552 นะครับ ก็มีสกายวอล์กยาวๆเลยนะฮะทุกคน ข้างล่างนี่ก็เป็นถนนกรุงธนบุรีนะฮะ ถัดไปอีกนิดก็จะเป็นถนนราชพฤกษ์นะฮะ ถ้าไปทางบางหว้านะครับ เส้นนี้ก็ยาวๆเลยนะฮะ ไปจนถึงลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะครับ ราชพฤกษ์นี่ยาวมากนะครับ ไปตลิ่งชันก็ได้ไป กาญจนาภิเษก ออกเมืองได้หมดนะครับ แถวนี้ก็มีถนนรัชดาภิเษกด้วยนะฮะ ก็เป็นถนนรัชดาภิเษกที่วิ่งมาจากถนนพระราม 3นะฮะ ข้างหน้าก็มีทางลงลานกีฬาสถานีวงเวียนใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะไปวงเวียนใหญ่ก็ให้ออกทางขวามือนะฮะผมจะไปสถานีวงเวียนใหญ่ผมก็ต้องออกฝั่งนู่นเลยนะฮะทุกคน ตรงนี้ยังไม่ใช่นะฮะ เพราะว่าสถานีวงเวียนใหญ่นี่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ถ้าออกทางซ้ายก็ไปดาวคะนองนะครับ ดาวคะนองนี่ก็สามารถทะลุไปถนนพระราม2ได้นะฮะไปสมุทรสาครสมุทรสงครามลงใต้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแยกตากสินนะฮะข้างล่างก็เป็นถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะฮะ ตรงนี้เองก็คือเขตธนบุรีนะฮะซึ่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็เป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีนะฮะพระองค์ทรงครองราชย์ทั้งหมด15 ปีนะครับ หลังจากยุค ธนบุรีเสร็จปุ๊บก็เป็นยุครัตนโกสินทร์นะฮะก็เข้าสู่สมัยรัชกาลที่1นะฮะ เดี๋ยวเราออกทางนี้นะครับวงเวียนใหญ่นะฮะข้างหน้าก็เป็นจุดสิ้นสุดของสกายวอล์กนะฮะ เดินลงทางนี้เลยนะครับ จริงๆเราก็เดินลงทางนู้นได้นะฮะแต่ว่าจะต้องลำบากในการข้ามถนนนะฮะ แนวซ้ายขวาที่มีรถไฟฟ้า BTS วิ่งก็คือ ถนนกรุงธนบุรีนะครับ ส่วนแนวถนนที่ผมจะเดินไปที่สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ก็คือถนนตากสินนะฮะ ตรงนี้ก็คือแยกตากสินนะครับ และเดี๋ยวเราก็ลงบันไดตรงนี้เลยนะฮะทุกคน แล้วก็จะเดินลัดเลาะเลียบไปกับถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ จริงๆก็เคยรีวิวสายวงเวียนใหญ่มหาชัยนะฮะแต่รีวิวสั้นๆนะฮะ จาก คลองวัดไซถึงตลาดพลูแล้วก็จากตลาดพลูถึงวงเวียนใหญ่นะฮะแต่ว่ารอบนี้ก็จะรีวิวยาวๆเลยนะครับ ข้างหน้าก็เป็นโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงส่วนใต้นะฮะก็คือ ช่วงเตาปูนถึงครุในราชบูรณะนะครับ นี่นะครับรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะฮะ ก็คาดว่าน่าจะเปิดให้บริการในอีก 3 ปีข้างหน้านะครับก็คือปี 2570 นะฮะ สำหรับรถไฟฟ้าสายสีม่วงส่วนใต้นะครับช่วงเตาปูนครุในนะครับ จากนี้ก็เดินยาวๆเลยนะครับถึงสถานีรถไฟ วงเวียนใหญ่นะฮะ พอเราเดินมาตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นการก่อสร้างของรถไฟฟ้าสายสีม่วงส่วนต่อขยายส่วนใต้นะฮะช่วง เตาปูน ครุในนะฮะ ก็สำหรับโครงสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงส่วนใต้ก็จะเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินนะฮะรูปแบบการก่อสร้างนะครับ แล้วก็จะมุดดินอีกทีก็แถวแถว ราชบูรณะอะไรพวกนี้นี่แหละฮะแถวแถวบางกระเจ้านะครับต่อไปก็ไปเที่ยวบางกระเจ้าได้สบายมากขึ้นนะฮะ นอกจากรถไฟฟ้า BTS แล้วก็ยังมีรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่วิ่งไปถึงฝั่งของบางกระเจ้าเลยนะฮะ ก็ถ้ารถไฟฟ้าสายสีม่วงเสร็จนะครับถ้าจะไปบางกระเจ้านะฮะก็ไม่ต้องเสียเวลานั่งเรือข้ามฟากในส่วนของวัดบางนานอกนะฮะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ยินเสียงเครื่องจักรกำลังทำงานนะครับ ซ้ายมือก็มีร้านค้ามากมายนะครับมีร้านทองนะ ข้างหน้าก็เป็นสะพานข้ามคลองบางไส้ไก่นะครับ มีห้องเสื้อด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นคลองบางไส้ไก่นะครับ ก็มีร้านครัวริมคลองด้วยนะครับมีอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวส้มตำนะฮะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปอีกนะฮะ ก็คิดว่าอีกไม่ไกลก็น่าจะถึงสถานีรถไฟชานเมืองวงเวียนใหญ่นะฮะ ตรงนี้ต้องเดินระมัดระวังให้ดีนะครับเพราะว่าเป็นเขตก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ เขาบอกว่าเราใกล้จะมาถึงสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยนะฮะเราก็มาถึงแล้วนะครับสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่นะฮะ ก็มีรถตุ๊กๆนะฮะเป็นสถานีรถไฟที่อยู่ริมถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินเลยนะครับ ก็มีขบวนรถไฟกำลังเทียบชานชาลาอยู่นะฮะแต่ว่าผมยังไม่ได้ไปขบวนนี้นะฮะผมจะไปรอบ 10:40 นะฮะตอนนี้ก็คือรอพี่เมนปุญญพักพี่นัท Travel by นัทเดินทางมาถึงก่อนนะครับ ขบวนรถก็กำลังออกพอดีนะฮะ
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีก 3 นาทีจะได้เวลาเลขที่
อีก3 นาทีนะครับ เจ้าหน้าที่เคาะระฆังแล้วนะฮะ
1 3 ต้นทางจากสถานีวงเวียนใหญ่
ขบวน 4313นะฮะ
ปลายทางสถานีมหาชัยซึ่งจอดเครื่องอยู่ในชานชาลาที่ 1 จะออกจากสถานีท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางโปรดขึ้นขบวน
อันนี้เป็นขบวนรถชานเมืองที่ 4313 นะฮะ จะออกจากสถานีวงเวียนใหญ่เวลา 10:40 นะฮะเจ้าหน้าที่ก็เคาะระฆังนะฮะอีก3 นาทีเรียกผู้โดยสารขึ้นรถแต่ว่ายังไม่ไปขบวนนี้นะฮะผมไปรอบ 10:40 นะฮะรอพี่เมนปุญญพักเดินทางมาถึงก่อนนะครับ แต่ว่าขบวนนี้นะฮะก็มีพ่วงรถปรับอากาศชั้น 2 ด้วยนะฮะ แต่ได้ยินข่าวว่ารถปรับอากาศนะฮะแอร์ใช้ไม่ได้นะครับ ก็มีการเปิด ช่องข้างบนไว้นะฮะให้ระบายอากาศนะครับ อารมณ์มันก็เหมือนนั่งรถชั้น2พัดลมนะฮะ ที่นั่งก็อย่างดีเลยนะครับ วันนี้ขบวนนี้พ่วงมาทั้งหมด3โบกี้นะฮะ มีชาวต่างชาติด้วยนะฮะทุกคน ภายในสถานีก็มีของขายมากมายนะครับ มีกะหรี่ปั๊บไส้ต่างๆ มีผัดซีอิ๊วนะฮะ20 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็มี ร้านน้ำนะฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ